สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน for you วันนี้คุยกันเรื่อง ฟยอร์ด กับแกรนด์แคนยอน การเรียกแคนยอนที่นี่ก็คือความเหมือนของภูมิประเทศนะครับ ที่มีความคล้ายคลึงกับแกรนด์แคนยอน รัฐอาริโซนา ส่วนแกรนด์แคนยอนที่สหรัฐอเมริกานี่ก็เกิดจากฝีมือของธรรมชาตินะครับ อาจจะเกิดจากการยกตัวของแผ่นดิน และการกัดเซาะของแม่น้ำโคโลราโด เกือบพันล้านปี ส่วนที่เชียงใหม่เกิดจากการที่เจ้าของพื้นที่ขุดดินขุดหน้าดินเอาไปขาย แล้วก็เวลาล่วงเลยมานี่ก็สักสิบกว่าปีแล้วมั้งฮะ มาดูต่อที่ภาพชุดนี้เป็นภาพแกรนด์แคนยอนที่อเมริกาครับนะครับ ลองดูครับ ลักษณะที่คล้ายๆกัน ซ้ายเชียงใหม่ขวาอเมริกา ภาพต่อไปก็จะเป็นเรียกฟอยอร์ดครับ อันนี้อันนี้ของไทยเขาจะเรียกแกรนด์แคนยอนที่ชลบุรี
โอ้ยมัน
ที่จังหวัดชลบุรีเกิดจากการทำเหมืองหิน ซึ่งตอนนี้เหมืองหินก็ได้ปิดตัวลงมาเป็นสิบสิบปีแล้วสนามก็ดูเหมือนฟอยอร์ดนะฮะ ซึ่งฟอยอร์ดเนี่ยก็เกิดจากการกดทับของน้ำแข็ง การไหลของน้ำแข็งขนาดใหญ่ มาเป็นเวลาเกือบพันล้านปี ภาพนี้เป็นฟอยอร์ดของหมู่ประเทศ สแกนดิเนเวีย เทียบกันดูครับ ซ้ายสแกนดิเนเวีย ขวาประเทศไทย เหมือนฟอยอร์ดนะครับ สวัสดีครับ